제가 깎아드릴게요. สวัสดีค่ะทุกคน 허니비ค่ะ วันนี้จะใช้เวลาแค่สามนาทีเอง ทุกคนดูสิ 허니비เอามาอะไรบ้าง น่ากลัวไหมคะ 허니비คิดว่าน่าจะมีบางคนที่สับสนว่าผลไม้ต่างๆกับคำกริยาต่างๆใช้ยังไงดี โอเคมาดูกันเลยนะคะ เวลาเราปอกเปลือกผลไม้ใช้มือเราใช้คำว่า 까다 ส้มเราใช้คำว่า 귤 ผู้ชายน่ารักอาจจะบอกว่า 내가 귤 까줄게 내가 귤 까줄게 หรือใช้กับกุ้งก็ได้ค่ะ 새우 껍질 좀 까줘 게 껍질 좀 까줘 มันขี้เกียจแกะ 알겠어 내가 새우 껍질 까줄게 ต่อไปถ้าเราใช้มีดเล็กๆปอกเปลือกผลไม้แบบนี้เราใช้คำว่า 깎다 과일 좀 깎아주세요 ถ้าเราพูดกับคนที่อายุสูงมากกว่าเราใช้คำกริยา 드리다 ใช่ไหมคะ 제가 사과 깎아드릴게요 제가 깎아드릴게요 ต่อไปถ้าเราใช้มีดแบบนี้ผลไม้ใหญ่เช่นแตงโมหรือสับปะรดนะคะใช้คำกริยา 자르다 수박 좀 잘라주세요 수박ก็คือแตงโมนะคะแล้ว수박 잘라드릴까요จะเป็นคำถามนะคะแล้วมีคำหนึ่ง 썰다 นะคะ 썰다 เราใช้กับผักหรือเนื้อสัตว์หรืออ๋อกิมจิก็ใช้คำนี้นะคะแฟนกินมาม่าอยู่ต้องมีกิมจิเอาหั่นกิมจิให้ไหมกิมจิ좀 썰어줄까? 김치 좀 썰어줄까? แต่ถ้าเราใช้กรรไกรตัดกิมจิแบบนี้นะคะ 자르다เหมือนกันนะคะแล้วก็กิมจิ좀 잘라줄까? ใช้อะไรก็ได้ค่ะตามสบายที่เปิดขวดเราใช้คำว่า병 따개นะคะ병คือขวดคือตาคือมาจากคำกริยาตาตาแล้วก็ทำแบบนี้เราใช้คำกริยาตาตาอี병 좀 따줘แบบนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าใช้คำว่าเปิดกับประตูเราใช้คำว่า열다แต่ว่าใช้กับขวดก็ตาตานะคะคำสุดท้ายถ้าสมมติเราไปซื้อชานมไข่มุกพนักงานจะถามว่าเอาหลอดเจาะไหมใช่ไหมคะเราพูดว่า빨대 꽂아드릴까요จริงๆคำว่าเจาะ 뚫다แต่ถ้าใช้กับหลอดเราใช้คำว่า꽂다นะคะ 빨대 꽂아드릴까요? 네, 빨대 꽂아주세요. โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่ดูช่อง 허니비นะคะบ๊ายบาย.